สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มีใครอยู่บ้างไหมเอ่ย มาทักทายแม่ส้มได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มีใครเห็นแม่ส้มบ้างแล้วเอ่ย มีใครเห็นแม่ส้มบ้างไหมเอ่ย ขึ้นหรือยังน้อตอนนี้ มองเห็นตัวเองหรือเปล่าเนี่ย แม่ส้มขึ้นไลฟ์หรือยัง ทำไมมองไม่เห็นอะไรเลย มีใครเห็นแม่ส้มบ้างไหมคะ มีใครเห็นแม่ส้มไหมคะ ทำไมบอกว่าไม่ขึ้นเลย เน็ตไม่แรงพอเลยค่ะ อินเทอร์เน็ต มีใครเห็นแม่ส้มบ้างไหมเอ่ย อินเทอร์เน็ตไม่ดีอีกแล้ว ทำไมเป็นแบบนี้ทุกทีเลย มันทำไมไม่ขึ้นล่ะอ้ายงงงงงงง Ending.